ครับก็จะมาแกะ สินค้านะครับ อันนี้เขาก็ซีลมาอย่างดีนะเป็นกล้องวงจรปิด Ezviz แบบนี้เป็นรุ่น CN c3n นะครับ Outdoor Smart Wi-Fi Camera สเปคตัวนี้นะครับมีตรวจจับความเคลื่อนไหว Full HD นะครับรองรับ Wi-Fi 2.4 นะครับใส่ Micro SD การ์ดได้สูงสุด 256 นะครับมี Color Night Vision นะครับเทคโนโลยี บันทึกวิดีโอแบบ H265 นะครับป้องกันน้ำ IP67 นะครับแล้วก็มี รองรับระบบคลาวด์นะอันนี้ยังไม่ใช่ H265 Plus นะครับเป็นแบบนี้ ก็ รับประกันโดย SIS นะครับ 2 ปี เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ขนาด 2 ล้านพิกเซลนะครับ ฝนก็ตกนะครับอยู่บ้านต่างจังหวัด ในกล่องก็จะมี นะครับก่อนอื่นเลยคู่มือ นะครับ มีคู่มือภาษาไทยด้วยนะครับรองรับภาษาไทย เป็นตัวกล้อง มีรุ่นนี้มี สปอตไลท์กับไซเรนนะครับค่อนข้างมีน้ำหนักเหมือนกัน สุดท้ายเป็น ตัว สายก็คือเป็นสาย หม้อแปลงครับ DC 12 โวลต์กับ ตัวสายแลนนะครับประมาณนี้ ด้านหลัง ด้านหน้า แล้วก็จะมี ตัว เขาเรียกอะไรอะตัวต่อสำหรับเข้ากล่องกันน้ำนะครับตัวนี้น่าจะใช่นะ แล้วก็มี คุกพร้อมสกรูยึด3ตัวมาให้ก็มีไกด์สำหรับเจาะแปะแล้วก็เจาะ สำหรับติดตั้งฐานแล้วก็ ที่สำคัญคือต้องมีหม้อแปลง อะแดปเตอร์ 12 โวลต์ 1 แอมป์ ไม่แน่ใจว่าให้มันยาวขนาดไหน 1.50 เมตรอะแดปเตอร์ยาว1.50 เมตรนะผมวัดแล้ว อะแดปเตอร์ยาวแค่1.50 เมตร โอเค อุปกรณ์ในกล่องก็มีเท่านี้ครับ เดี๋ยวลองไปเซตค่าและติดตั้ง โอเคครับวันนี้ไปก่อนครับเนาะ สวัสดีครับ